โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตร คลิปนี้พอดีผมมีญาติธรรมท่านเป็นพระรูปหนึ่ง ท่านโทรมาขอบคุณอาจารย์ธรรมะอาจารย์ ที่อาจารย์บรรยายไว้ แล้วก็ ผมสงสัยอยู่นานทำให้ผมคลิปเดียวของอาจารย์ ทำให้ผมหลุดพ้นท่านเป็นพระทางใต้นะฮะสงขลา ท่านอายุ60กว่า60ปีมั้งตอนนี้ก็ศึกษาธรรมะในแนวหลวงพ่อเทียนมานาน ก็พอแต่มันก็ยังไม่หลุดอ่ะ คือวันนั้นน่ะฟังคลิปผมมันเด้งขึ้นมาท่านฟังของพระ อดิเรกอยู่แล้วอยู่ๆคลิปผมมันเด้งขึ้นไป แกก็ฟังคลิปเดียวนะแกหลุดพัวเลยฮะหมดสงสัยแล้วเมื่อเช้าแกก็โทรมาขอบคุณพอดีผมอัดไฟล์เสียงไว้ผมจะ บันทึกแล้วก็จะได้ให้ ออกลง YouTube ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะฮะ จะได้มีกำลังใจ ในการ เรียนรู้ จะได้เข้ามาฟังคลิปผมให้เยอะๆจะได้เกิดสัมมาทิฏฐินะฮะ นั่นแหละฮะ ก็คลิปผมคนฟังหลายคนนะฮะที่หลุดแล้วโทรมาบอกผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนะครับแล้ว ก็ฟังกันได้เลยนะฮะ อ๋อพอฟังแล้วเข้าใจหมดเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่าผม มีความทุกข์มากเลยผมมาบวชเนี่ยตอนนี้60ผมเพิ่งบวช4-5 พรรษาเนี่ย ครับ
อ๋อครับ
โอ้อาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
แสดงว่า ไม่มีอะไรสงสัยในตรงนั้นแล้วสิพอเข้าใจ
ครับครับครับเพราะ
โอ้
ผมเคยปฏิบัติธรรมผมมีความทุกข์ในตอนนั้นอาจารย์ผมก็เลยปฏิบัติธรรมแบบหลวงพ่อเทียนมาตลอดไม่ได้นั่งสมาธิอะไรอะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้ว ก็เข้าใจ ตรงนี้เข้าใจในระบบของความคิดเนี่ยแต่ว่ามันไม่แจ่มแจ้ง
อ๋อ
นะ
<laughs> มันยังติดคาข้องอยู่ใช่ไหมมันยังมีตัวสงสัยอยู่ใช่ไหมครับ
ครับครับมีตัวสงสัยว่าเอ๊ะแต่ก่อนเราปฏิบัติธรรมตอนเป็นฆราวาสเราไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าอะไรทำไมเราปฏิบัติธรรมได้ไวแต่พอเรามาบวชเรามาเรียนเราไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์
เออ ครับ
ทั้งที่จิตเราไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแต่เราไม่รู้เรื่องธรรมะอะไรเลยอาจารย์
ครับ
พอมาฟังของโยมอาจารย์ไอ้ยาแค่คลิปเดียวอาจารย์
<laughs> คลิปเดียวใช่ไหม
คลิปเดียวผมแจ้งหมดเลยครับ
โอ้สาธุสาธุครับ
อ่า
รอปัญญา
โยมอาจารย์ โยมอาจารย์ครับอยู่ที่ไหนครับอาจารย์บ้านอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ผมเช่าบ้านอยู่นครปฐมก็เมื่อ2-3 วันผมทำคลิปอยู่กับเมื่อประมาณ3-4 วันน่ะก็มีลูกศิษย์ผม
อ๋อ
อยู่เป็นพระเหมือนกันท่านอายุ23 ปีอยู่กระบี่ท่านบินขึ้นมาหาผมแล้วก็กลับไปแล้วท่านหลุดไง
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมช่วยท่านฟังผมคลิปเดียวจากคนธรรมดาไม่
อ๋อครับครับ อ๋อ
เคยได้สภาวะแล้วมันตื่นรู้ขึ้นมาพอตื่นรู้ขึ้นมาอีก7
อ่า
วันแกไปต่อไม่ได้แกก็เลยให้ผมปลดล็อก
อ๋อ
ก็หมดสงสัยก็เหมือนท่านนั่นแหละเหมือนตอนเนี้ยก็ท่านก็
ครับครับ
พอเข้าใจแล้วมันก็แจ้งข้างในแล้วมันก็หมดสงสัยมันก็
อ่าครับครับครับเดี๋ยว
เรียบร้อยไงเพราะว่ากวาดเก็บกวาดความสงสัยของเราหมด
ครับครับเดี๋ยวให้พ้นหน้าฝนก่อนผมจะไปเยี่ยมโยมอาจารย์ทักทีนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับตอนนี้ผมเดี๋ยวปลายเดือนผมจะลงไปนค
อ๋อครับครับครับ
รศรีธรรมราชไปทำธุระก็ไม่เป็นไรฮะเอาไว้โอกาสเหมาะๆแล้วเราค่อย
เออ
มาเที่ยว
โอ้
มาหา
อ่า ผมมันโอ้ ผมมันโอ้อยู่นานครับอาจารย์เที่ยวเดินทุดงบ้างเที่ยวทำโน่นทำนี่โอ้
อืม
โอ้ทำไมวะเราก็มีบุญนะอาจารย์นะ
ครับ
ได้ ได้เจอมาโอ้มันหลุดหมดเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่พอเราเข้าใจภายในของเราอ่ะที่ผมขยายความไว้มันปึ้งเลยทีเดียว
เออ ครับเพราะว่านี่ถ้าผมพูดนะผมว่านะ
ครับ
4-5 วันไม่รู้จะจบไหมเรื่องราวของผมนะครับ
<laughs> ใช่
ถ้าปรุงแต่งกันนะถ้าปรุงแต่งออกมาพูดนะครับประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับใช่ ถูก
โอ้ผมนอนนอนอยู่มันเห็นตัวเองอะครับมันเห็นตัวเอง
เออ ครับ เออ
พอเห็นตัวเองนะจิตมันรู้เลยว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจมันเป็นของสมมุติทั้งนั้นแล้วมันหลุดเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ความคิด
<laughs> มันหลุดออกจากสมมุติ
อ๋อ อ่าครับ
ทีนี้มันหมดเชื้อเกิดไงมันไม่หลงมันพอมันหลุดออกจากสมมุติแล้วมันก็จบเลยตรงนั้นนะข้างใน
เออ
มันว่างเปล่าไปเลยมันอิสระไปเลย
แต่ ครับแต่มันอิสระแต่ว่าเรายังไม่มีธรรมะที่จะไปสั่งสอนผู้อื่นไม่มีภาษานะครับ
เรื่องตรงนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ
อ๋อ
อยู่ที่ว่าเราบารมีของเราสร้างมาขนาดไหนบางคนมาจบเพื่อตัวเองก็ไม่สามารถที่จะใช้ศัพท์ภาษาต่อไปได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จะไปสอนคนยังไง
เออ เออ ครับ เออ ครับ
มันอยู่ที่บารมีของเราหรอกตรงเนี้ยผมก็ สนับสนุนทุกคนแหละว่าถ้าเข้าใจตรงนี้เอาธรรมะไปเผยแพร่แต่เราเอาประเด็นของเราเอาเครื่องข้างในไปเล่าอย่างเดียว
ครับครับครับ
มันจะดีไปขยายความเฉยๆ
อ่า
ขยายความให้คนฟังให้เขาโน้มเข้ามาฟัง มันไม่มีอะไรหรอกมันมีอุปทานมันปรุงแต่งขึ้นไปมันคิดขึ้นไปทั้งหมดแหละ
ครับครับผมเข้าใจหมดเลยอาจารย์ผมเลยอยากจะมาขอบคุณอาจารย์อยากจะเป็นกำลังใจ
มันเร็ว โอ้ ท่านชื่ออะไรผมก็จะได้บันทึกชื่อเบอร์โทรไว้ด้วย
อยากจะให้อาจารย์ช่วย อ่าครับครับ
ท่านชื่ออะไร
ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ช่วยคนที่ทุกข์เหมือนผมเนี่ย ผมทุกข์
<laughs> ผมช่วยคนมาเป็นร้อยแล้ว
ผมทุกข์มากผมจะเล่าสั้นๆให้อาจารย์ฟังเลยผมทุกข์นะ
ได้ได้ฮะ ได้ได้ได้
ผมมีครอบครัวแล้วเรา แฟนผมเขานอกใจไปมีแฟนใหม่เขาทิ้งลูกทิ้งอะไรผมทุกข์มาก
อ๋อ โอ้เหมือนหลวงปู่ขาวเลยนะเนี่ย ครับ
ผมทิ้งเขาทิ้งผมไปลูกผมเล็กๆนะ4-5 ขวบตอนนั้น
ครับ ครับ
ทีนี้ ผมก็มีความทุกข์มากแล้วก็เลยตั้งใจว่าจะปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ยนะ
ครับ
ก็เลยพบหนังสือของหลวงพ่อเทียนมันก็ดีนะนั่งสร้างจังหวะดูความดูกายเคลื่อนไหวดูใจนึกคิด
ครับผม
แล้วมันก็เข้าใจได้แต่มันไม่หลุดอาจารย์
ใช่ฮะ
มันไม่หลุดพอผมมานั่งฟังทำวันนั้นมาเปิดคลิปของอาจารย์ อดิเรกอ่ะ
ครับ
หมาอดิเรกนะ
ครับ
ศิษย์หลวงพ่อเทียนอ่ะ
ครับผม
โอ้คลิปอาจารย์ผุดขึ้นมาผมก็เอ๊ะ
อืม
ผุดขึ้นมาว่าเอ๊ะอาจารย์โยมนี่ทำไมพูดตรงเหมือนเรานั่งอยู่ในใจเราเลย
<laughs> ครับ
พอฟังไปคืนนั้นผมฟังทั้งคืนอาจารย์
อ๋อครับผม
ฟังแล้ว อาจารย์บอกว่าให้ดูความคิดอย่าคิดปรุงแต่งตาม
อ่า
ผมทำเหมือนกับว่าเขาต่อจิ๊กซอว์เนี่ยนะเราไม่เข้าไปยุ่งกาไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวให้มันต่อมันเองให้จิตมันต่อมันเอง
ครับผม ครับ
ตรงไหนที่มัน ไม่ลงจิ๊กซอว์มันก็ปัดไปเองตรงไหนที่ลงจิ๊กซอว์ปุ๊บเดียวอาจารย์
ครับ
โอ้ มันหลุดเลยอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราเห็นแหล่งที่มาของมันน่ะแล้วเราเข้าใจมันพลิกเดียวเองมันหลุดพัวเลย
ครับ
อ่า
ครับครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เดี๋ยวจะมีโอกาส
ครับท่านชื่ออะไรผมจะได้บันทึกพระชื่อด้วยในเบอร์โทร
พระเพิ่มนามสกุลศิริรัตน์ครับ
อ่าหลวงตาเนาะผมจะเดี๋ยวเขียนว่าหลวง
หลวงตา
ตาเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับศิริรัตน์ครับ
สิริรัตน์สิริรัตน์
ครับ ครับ <laughs>
รักรัก
โอเคครับ นี่แหละฮะเครื่องยืนยัน ว่าธรรมะมันมีอยู่จริง ทุกคนสามารถหลุดพ้นได้จริงๆเราอย่าไปมัวเสียเวลาเลย ก็คลิปนี้ผมฝาก ให้ ผู้ใด ได้ฟังถือว่าเป็นวาสนาบารมีครับแล้วก็ช่วยแชร์ธรรมะให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หว่านไปฮะคลิปของผมอะ ตรงไหนดินดีน้ำดีเขาจะเข้ามาเองฮะ เราไม่รู้หรอกว่าบางคนเขามีเรื่องพวกนี้ข้างในแล้วแต่เขายังไม่เจอครูบาอาจารย์ที่มาขยายความ ถ้าเมื่อเขาอาจจะมาเจอคลิปผมแล้วฟังทีเดียวหลุดพวกเหมือน หลวงตารูปนี้ก็ได้งั้นก็โอเคนะครับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้เบอร์โทรของอาจารย์ก็คือ 0983418644 ครับผมทำชนิดของผมเป็นธรรมเปิดฮะ เป็นธรรมอิสระจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทำลายความหลงฮะเชื้อแห่งการเกิดงั้นก็แค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ